ดิฉันดร.พิมพ์ขวัญ บุญจิตพิมลนะคะ ตำแหน่งล่าสุด Mrs. Thailand World ปี 2022 ค่ะ ปัจจุบันก็เป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนวมินทร์ 9 นะคะ แล้วก็เป็น CEO and Founder ของ Vital Glow Skin and Aesthetic Center ค่ะ ซึ่งเรามีปลูกผมศัลยกรรมนะคะ Anti Aging แล้วก็ Skin ค่ะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เป็น Founder แล้วก็ Committee ของมูลนิธินวมินทร์รวมใจนะคะ แล้วก็
ค่ะคิตตี้ค่ะกิติพรนันตานนท์ Mrs. Thailand World ปี 2021 นะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดกองประกวด Mrs. Thailand World ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ๋อค่ะณัฐนิชาโชติสิริเมธีกุลค่ะ Mrs. Thailand ปี 2018 ค่ะ รุ่นเก่ามาก
สวัสดีค่ะ ชื่อป๊อปปิโยรสชูชัยแสงรัตน์นะคะ รองอันดับ1 Mrs. Thailand World ปี 2022 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มมนการบุญสนองนะคะ รองอันดับ 2 Mrs. Thailand World ปี 2022 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิมนะคะ ราวิพิมพ์ชุมสายนายุทยาค่ะ รองลำดับที่ 4 Mrs. Thailand World ปี 2022 ค่ะ
สวัสดีค่ะ บอสส้มพิษณุพรแก้วพิภพนะคะThird Runner Up Mrs. Thailand World ค่ะ 2022
ค่ะนกไทยนะคะ ดร.รณิดานกไทยเจริญ ตำแหน่ง Classic Mrs. Thailand World 2022 ค่ะ
อันนี้ก็ได้มา2ปีแล้วนะคะ ก็รู้สึกตอนแรกก็ ตื่นเต้นทุกคนนะคะ เพราะเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ แล้วก็ พอได้ก็ มีความภูมิใจนะคะ ว่าเราก็ทำได้ แล้วเราก็สามารถที่จะทำอะไรที่ดีๆ เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้ด้วยค่ะ ก็ที่สำคัญพอได้ปุ๊บเนี่ยเราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดต่อที่สหรัฐอเมริกาลาสเวกัสในเวที Mrs. World ค่ะ ก็ยิ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองครอบครัวแล้วก็ประเทศด้วย แล้วเราก็ได้ตำแหน่ง Mrs. World Photogenic กลับมาด้วยในปี 2021 ค่ะ เวทีนี้เนี่ยก็ Mrs. ก็บอกอยู่แล้วนะคะ เป็นสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วนะคะ พวกเราก็ทุกคนผ่านการสมรสแล้ว แล้วเรามองว่าผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วเนี่ยก็ยังมีศักยภาพนะคะ ที่สามารถที่จะแสดงความสามารถของตนเอง และก็เป็นแบบอย่างเป็น role model ให้ดีที่ดีให้กับสังคมได้ เราก็อยากจะมีพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ให้ทุกคนผู้หญิงเก่งได้ออกมาแสดงความสามารถเพื่อที่ทุกคนจะได้เป็นตัวอย่าง แล้วก็รุ่นต่อๆไปคนต่อไปจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงที่สมรสแล้วเนี่ยไม่หยุดฝันนะคะยังสู้ต่อยังทำอะไรเพื่อตัวเองได้อีกค่ะ ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ว่านางงามมีสามีแล้วก็เป็นที่เป็นแฮชแท็กที่ติดอันดับเลยนะคะ ก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นแล้วทุกคนก็ให้ความสนใจว่าใช่หรอว่าเขามีสามีแล้วแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว ทุกคนก็ยังตกใจนะคะ เพราะว่าในการประกวดของเราเนี่ยมีภาพออกมา ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพ ฐานเขาเรียกว่าอะไรหน้าที่การงานนะคะ ทุกคนก็ มีความสามารถแล้วก็หุ่นสับฟาดฟันกันสุดฤทธิ์
ค่ะ
ค่ะ
สามีแบบว่าสนับสนุนเต็มที่ค่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าเราจะได้แบบหนึ่งเราจะได้ลดความอ้วนด้วย <laughs> และได้ดูแลตัวเองแล้วก็กลับมาเหมือนกับเขาบอกว่าเหมือนตอนเพิ่งรู้จักกัน
ค่ะ ส่วน <coughs> ของนกนี่คือแฟนจริงๆก็ไม่ค่อยสนับสนุน <laughs> แต่ว่าเขาตามใจมากกว่า ก็คือว่าถ้าอยากทำก็คืออ๋อชอบใช่ไหมก็ลองไปดู เพราะว่าเรานึกในใจเราเสียดายสมัยตอนเราสาวๆเราไม่ได้ทำแบบนี้เลย แล้วสาวๆคือแบบรูปร่าง body มันดีกว่านี้ แต่ไม่ได้ไปโชว์แสดงความสามารถที่ไหนใช่ไหมคะ จากตอนเด็กๆก็คือทำงานเลยทำแต่งานจนรู้สึกว่าอุ้ยช่วงเวลานั้นมันหายไปเลย พอวันนี้มันมีเวทีอันนี้ใช่ไหมคะมีเพื่อนมาบอกอะไรอย่างเงี้ยบอกลองไปดูสิเพราะเมื่อก่อนเนาะหุ่นดีมากรูปร่างดีเป็นคนเขาก็จะชมใช่ไหมว่าเราโอเคขั้นหนึ่งแต่ว่ามันผ่านไปก็เลยรู้สึกว่ามันให้โอกาสหลายๆคนแบบได้ลุกขึ้นมาทำอะไรที่ อาจจะผ่านไปแล้วไม่ได้ทำอ่ะแล้วได้กลับมาทำอ่ะมันรู้สึกแบบดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ของป๊อปเป็นแฟนผู้หญิงนะคะของป๊อปเป็นเพศทางเลือก เป็น LGBT นะคะก็ สำหรับในส่วนของครอบครัวนะคะก็พ่อของลูกก็ยังเป็นส่วนพ่อแม่ลูกในเชิง co-parent แต่ว่าในส่วนของป๊อปเองเนี่ยก็คือประกวดตั้งแต่เวทีนางสาวไทยแล้วก็ Miss Thailand World แล้วอันนี้ก็คือ เป็นอีกเวทีหนึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นเวทีของ Mrs. Grand นะคะก็ได้ที่หนึ่งแล้วก็มาเป็นเวทีนี้ก็คือก็อยู่ในสายนางงามมาตลอด 20 ปี ค่ะก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็น role model ให้กับลูกแล้วก็เป็น role model แล้วก็อยากจะเป็น กระบอกเสียงให้กับเพศทางเลือกสำหรับ เขาเรียกว่า LGBT อะค่ะให้มีการยอมรับตัวตนแล้วก็ทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า empowering woman อะค่ะสามารถสร้างคุณค่าให้กับตัวเองไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนก็ตามก็สามารถที่จะยอมรับแล้วก็เปิดใจแล้วก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเช่นกันค่ะ
ก็ตอนแรกๆใช่ไหมคะก็ตอนประกวดเนี่ยสามีถามสามีเป็นนักธุรกิจค่ะเขาถามคำแรกว่าไปแล้วได้อะไร อันนี้คือเป็นคำถามที่สามีทุกคนคิดว่าน่าจะถาม ตัวอ๋อเองก็บอกว่าที่แน่ๆไปเนี่ยได้แรงบันดาลใจอย่างที่สองที่เธอต้องได้คือการความก้าวหน้าของธุรกิจซึ่งถ้าหลายๆคนได้รู้จักเราในอีกรูปแบบหนึ่งเขาก็อยากรู้ว่าเราไปทำอะไร มีธุรกิจไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างปัจจุบันอ๋อทำธุรกิจแบรนด์โคโคโรโตเกียวอยู่นะคะเป็นสินค้าแม่และเด็กนะคะก็มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะก็ทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้สร้างตัวตน คนไม่ได้รู้จักเรา คนจะรู้จักสินค้า พอมารู้จักเราปุ๊บ อ๋อ คนนี้เหรอ คือเจ้าของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราต่อยอดได้หลาย ๆ อย่าง จะบอกว่าทุกๆคนนะคะที่ก้าวมาเนี่ย เราต้องได้ประสบการณ์ที่ดี แล้วก็มีความก้าวหน้าทางธุรกิจการงานเพิ่มเติมขึ้นทุกคนแน่นอนค่ะ
อืม
และสำคัญที่สุดก็คือสามีจะหลงหัวปักหัวปั๊มเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เพราะปกติเนี่ยสามีเราจะบอกว่า ถ้าเธอไม่ดูดีไม่ดูแลตัวเองเนี่ยเธอจะอยู่บนหิ้งนะอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมอาจจะอยู่บนหิ้งนะ แต่ถ้าเธอดูแลตัวเองเพิ่มเติมเนี่ยฉันก็จะแบบพาเธอออกไปอวดโฉม แต่ที่จริงเขาก็พูดเล่นแหละ เขาอยากให้เราทุกคนดูแลตนเอง ไม่ว่าจะอายุไหนก็ตาม เขาก็ยังเห็นเราแบบ ภรรยาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาก็มีความภูมิใจนะคะแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ที่อยากให้เราประกวดเพราะว่า เขาก็อันดับแรกก็อยากให้เราสวยอยากให้เราดูดีเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจทำโรงงานไอศครีมมา14ปีแล้วนะคะก็เหมือนกับว่าทำไอศครีมอ่ะเราก็ค่อนข้างที่จะกินเยอะตัวใหญ่เขาก็อันดับแรกก็อยากให้เราเปลี่ยนบุคลิกภาพอยากให้เราดูสวยขึ้นดูดีขึ้นพอเราไปประกวดเราได้ที่หนึ่งใช่ไหมเขาก็เลยสนับสนุนแล้วก็ภูมิใจหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะทำให้ธุรกิจหน้าที่การงานของเราค่ะโรงงานอะไรเงี้ยเติบโตอย่างรวดเร็วเหมือนเมื่อก่อนเราทำธุรกิจกับลูกค้าเงี้ยขายไอศครีมธรรมดาแล้วก็ เขาก็คิดว่าเป็นซัพพลายเออร์เจ้าหนึ่งแต่พอวันหนึ่งอ่ะเรามีมงกุฎเราเป็นตัวแทนประเทศไทยเขาก็เปลี่ยนเลยจากไอศครีมธรรมดาตอนนี้กลายเป็นไอศครีมนางงาม
อืม
แล้วลูกค้าเวลาที่ซื้อขายอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนอาจจะต่อวิลดราคาให้หน่อยนู่นนี่นั่นพอเป็นนางงามปุ๊บทำไมถูกจังเลย
ข้อดี
ข้อดี
ได้หลายอย่าง
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่
เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
ใช่มันเหมือนเรามีมูลค่าเนาะเพิ่มมูลค่าให้สินค้าเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันทำให้ธุรกิจเราเติบโตเพราะฉะนั้นแฟน happy แน่นอนว่าหน้าที่หลักเราก็ดีขึ้นและแถมเรายังมีตำแหน่ง แบบให้เขาอีกการันตีเวลาเดินไปไหนเขาก็รู้ว่าเฮ้ยฉันเจอกับผู้หญิงที่สวยนะ
การันตี กินไอศครีมแล้วหุ่นดี
ใช่ก็เลยเป็นจุดขายด้วยไอศครีม
กินไปมา
แล้วทุกวันนี้ก็จากเราขายแค่ในประเทศนะคะทุกวันนี้เราส่งออกไปทางประเทศเพื่อนบ้านเกาหลีเป็นแบบเดือนหนึ่งเป็น10คอนเทนเนอร์เลยเพราะว่าจากเวทีที่ทำให้เรามีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในต่างประเทศอะค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่จริงๆเข้ามาไม่ได้คาดคิดนะคะว่าธุรกิจมันจะเติบโตได้แบบนี้ในระยะเวลา2ปีที่ได้ตำแหน่งมามันเติบโตแบบว่าต้องเรียกว่าตกใจแบบก้าวกระโดด ก็เลยทำให้ทั้งครอบครัวก็ happy แล้วก็งานเราก็ happy แล้วก็ตัวเองก็เลยคิดว่าด้วยเราได้ประสบการณ์แบบนี้กับชีวิตเราเราอ่ะก็เลยตั้ง Mrs. Thailand World แล้วก็เราจดทะเบียนเป็นของตัวเราเองทำลิขสิทธิ์เองเพราะว่าอยากให้ส่งแรงแบบอย่างเงี้ยดีๆให้กับคนอื่นให้เราส่งต่อในเมื่อประสบการณ์นี้เราได้เราอยากให้ผู้หญิงคนอื่นอ่ะเขาได้อย่างเราบ้างแล้วก็คิดว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆเพื่อขยายให้ทีม Mrs. ของเราเนี่ยเข้มแข็ง
สามารถติดตามนะคะใน IG นะคะดร.พิมพ์ขวัญ dr. พิมพ์ขวัญนะคะแล้วก็ Facebook นะคะจะมีแฟนเพจซึ่งชื่อว่า แม่พิมพ์แม่มือใหม่นะคะแล้วก็ทาง YouTube นะคะก็มีเช่นกันนะคะดร.พิมพ์ขวัญนะคะ แล้วก็ Help Me by กรุงเทพธุรกิจค่ะอย่าลืมติดตามทางเพจของกรุงเทพธุรกิจ Facebook TikTok YouTube ค่ะขอบคุณค่ะ
ของคิตตี้นะคะก็จะเป็นคิตตี้นันตานนท์นะคะ หรือสามารถเข้าไปดูในแฟนเพจของ Mrs. Thailand World ได้เลยก็จะเห็นทุกคนด้วยแล้วก็ถ้าจะเห็นคิตตี้เดี๋ยวจะมีการแชร์โปรไฟล์ของเราเข้าไปในนั้นนะคะ IG ก็จะเป็นคิตตี้ Mrs. Thailand World
ก็เป็นชื่อตรงๆเลยภาษาอังกฤษณัฐนิชาโชติสิริเมธีกุลนะคะ แล้วก็มีการทำความเคลื่อนไหวที่เพจโคโปโลโตเกียวค่ะ เพจของแบรนด์ค่ะ
ก็ Facebook นะคะ POP แล้วก็ชื่อเต็มนะคะ PIYOROSE ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะก็ทำโรงรับจำนำ Pop Money นะคะ อยู่แถวบางพลีสมุทรปราการนี่เองค่ะ
นกไทยนะคะก็เข้าไปดูที่ นกไทย .co.th นะคะก็จะมีเพจแล้วก็จริงๆปกตินกก็เป็นโรงงานผลิตสกินแคร์ด้วยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ขายภายใต้นกแบรนด์นะคะนกไทยแบรนด์นะคะแล้วก็อีกมากมายค่ะ
บอสส้มนะคะก็บอสส้มเลยค่ะ BOSS แล้วก็ NAM นะคะแล้วก็ ฝากติดตามอันนี้ได้ใช่ไหมคะ Miss Super Idol Thailand ด้วยค่ะก็จัดเป็นปีแรกเพิ่งจบไปเมื่อมิถุนาที่ผ่านมานะคะ เพจ Miss Super Idol Thailand ค่ะแล้วก็ Instagram Miss Super Idol Thailand ด้วยค่ะ
สำหรับมิมนะคะ Facebook ระวิพิมพ์ชุมสายนายุทยาค่ะแล้วก็มีขายเสื้อผ้าเด็กด้วยนะคะทาง Facebook แล้วก็ใน Shopee ด้วยค่ะใน Shopee ก็จะเป็น Mini Kids Closet นะคะเข้าไปดูกันได้ค่ะ
ของส้มก็จะเป็นIG นะคะส้มโซมิบนะคะ SOM SOMIB นะคะแล้วก็มี TikTok เป็นชื่อเดียวกันแล้วก็จะมีเป็นร้านต่อขนตาสักคิ้วนะคะชื่อโซมีบิวตี้นะคะ SOMI Beauty ค่ะก็ไปติดตามได้ใน Instagram แล้วก็ใน Facebook ได้ค่ะ
ฝากเวทีประกวด Mrs. Thailand นะคะประเทศไทยต้องบอกว่าเป็นเวที Mrs. ที่เป็นเวที ใหม่ยังไม่ได้แบบได้รับการนิยมแต่ว่ามั่นใจว่าจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะก็กระแสตอบรับของเราดีมากก็เลยอยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะแล้วก็ลองดูว่าศักยภาพของสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะคะครอบครัวมีประสบการณ์การศึกษาทุกอย่างพร้อมหมดพวกเราเนี่ยเป็นทีมที่พร้อมที่จะส่งมอบส่งต่อเป็น role model ให้กับสังคมนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนติดตามว่าเราได้ทำอะไรดีๆเพื่อสังคมไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเด็กและสตรีก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ทางเวที Mrs. Thailand World ทำนะคะก็เลยฝากติดตามถึงทุกคนว่า มีอะไรนะคะก็สามารถจะคุยกันหรือ inbox ว่าอยากให้เวทีเราอ่ะ จัดแบบไหนหรือว่าอยากจะให้ช่วยเหลือในด้านใดเราก็มีความยินดีค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากเวที Mrs. Thailand World นะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ สมรสแล้วมีลูกแล้ว เราจะประกวดได้หรอ เราก็อาจจะแบบไม่ได้สวยขนาดนั้นจริงๆไม่ใช่นะคะ ผู้หญิงทุกคนน่ะสวยทุกๆคน มีศักยภาพทุกๆคน แล้วก็มีความสามารถในตัวเอง เพียงแค่พยายามออกมาจากกรอบที่เรากำหนดไว้เอง เราเป็นคนกำหนดกรอบของเราเอง ครอบครัวเรากำหนดเอง สังคมเรากำหนด แต่อย่าให้คนในสังคมเรากำหนดแบบนั้น เราต้องสามารถเดินออกมาอย่างสง่างามได้ แล้วก็พิสูจน์ตัวเราว่าเราอ่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำได้เหมือนคนอื่นๆค่ะ